อ่ะเป็นยังไงบ้างจูบไปแล้ว
อี พี แซวชาวบ้านเขาไม่รู้
อี พี สอง
มันต้องยังมันต้องตรงเลยมันต้อง
ว่า
เป็นยังไง
อี พี สองจูบไปแล้ว
ใช่
แค่น้ำจิ้มแค่เศษพริกในน้ำจิ้มเฉย
จริง
แซ่บกว่านี้ในเรื่องแซ่บกว่านี้เยอะมากครับ
อี พี ไม่มีอะไรเนอะ
มีมี
แต่ต้องไปดูใน uncut นะ
แต่ใดๆแต่ใดๆรีวิวเรื่องจูบก่อนค่ะ
ครับ
เป็นยังไงฉากจูบเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงวันนั้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จเลย
ไม่ได้
เลย
ไม่ถึง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอไว
ไวจังเลยลูก
หมายหมายถึงคนละเสร็จ
กับ
ไปไงต่อเลยเนี่ย
ซีนนั้นเสร็จเลย
ไม่เร็ว
เฮ้ยไม่แย่อยู่ดี
อ่ะ
มันมีมันมีของมีเขินมีอะไรกันบ้างไหมคะ
ไม่มีด้วยเวลาตอนนั้นเนาะมันมันถ่ายแบบช่วงระหว่างภาพระหว่างแสงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วซีนนั้นมันถ่ายมันถ่ายช่วงแรกๆหรือว่าถ่ายช่วงหลังๆ
แรกๆเลย
แรกๆเลยเหรอ
แรกๆเลย
เคมีเราจูนติดกันเร็วขนาดนั้นเลย
พวกเราค่อนข้างมีฝีมือ professional อะไรอย่างเงี้ย
เป็นใคร
ตอนตอนถ่ายไม่เขินแล้วตอนมานั่งดูด้วยกัน
เขิน
อันนี้เขินอันนี้เขินจริง
กล้ากล้ากล้ามองหน้ากันไหมตอนที่นั่งดูด้วยกัน
เขินเลย
คือเอาสองคนอ่ะไม่เป็นปัญหาหรอกแต่พอมี
คนอื่น
คนอื่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้กล้าหันไปสบตากันไหม
อะไรนะครับ
กล้าหันไปสบตากันไหม
โอ้ยกล้า
มองตา
กล้ามองตากันไหม
กล้ากล้า
โอ้ยรักกันนะเนี่ย
ไอ้จริงๆผลงานออกมาสอง
สอง อี พี ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
บ้างเราพูดกันก็ได้ลูก
ครับก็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 เขาเรียกว่าอะไรก็ตามภาพที่คิดไว้ครับผมก็รู้สึกตรงตามภาพของตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เราหวังไว้ด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยที่ติดตาม เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นกังวลว่าจะไม่เหมือนในนิยายในภาพที่คนอื่นคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าเราก็อ่าน feedback จากคนดู
ครับใช่ครับอ่านอ่านอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ
เนี่ยแหละครับเขาชมว่าไงบ้าง
โอ้ชมเยอะเลยครับ
ชมว่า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 
จะเริ่มชมตัวเองอีกแล้วอะ
เราละมีใครชมเราบ้าง
ไม่ไม่ไม่แต่ไปถึงโดยรวมนะ ทุกคนชอบซีรีส์มาก คือเนื้อเรื่องสนุก
ชอบเราไหม
ชอบเรามากกว่า
เอาต่อไปได้ ไปต่อรวมคุณได้
คือแล้วคือผมได้ไปดูแอบไปอ่านในของของผู้เขียนครับผมคือแล้วแบบเขาเขาดู happy มากกับกับซีรีส์ที่ออกไปอ่ะซึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะตรงกับที่เขาเขียนลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ้เราเราดีใจนะเราดีใจจริงๆนะไม่ใช่แค่ผู้เขียนมีแฟนคลับหลายๆคนเลยแบบพิมพ์บอกว่าสนุกมากอยากติดตามและอยากทุบหลังผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่ก็ถามว่าเมื่อไหร่เราจะเลิกหลอกกี่โมงเพราะว่าเราออกมาคือหลอกลูกเลิกหลอกกี่โมง
หลังๆเนี่ยตอนสามเขาเป็น stalker แล้วครับ
ใช่ก็คือไม่ใช่ดาราแล้วเป็น stalker ทุกวันนี้
แค่เปิดมาไม่กี่แค่เปิดมาไม่กี่ตอนแบบแฟนๆชมว่าทำถึงรู้สึกไงบ้างครับ
happy happy เลยยิ้มไม่ยิ้มไม่ไม่หุบเลย
ยิ้มเลยยิ้มไม่หุบ
ยิ้มไม่หุบหน้าบานเลยทุกวันนี้ครับผม
เอาเวลาไปไหนเขาเรียกว่าอะไรมาตรงนี้
ยังไม่เจอใครเลยครับ
เที่ย
โอ้โห
ดูเนี่ย
ช็อต feel อะ
เจอบ้างก็ได้
แกล้งแกล้งแกล้ง
เนี่ย
มีมีผมพูดเล่นผมพูดเล่น
วงการบันเทิงไหม
แกล้งแกล้งเจอลูก
ที่มีก็จะมีแบบว่าขอทุบหลังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากพลาด
อ่ะแล้ว อี พี ต่อไปมันจะเกิดอะไรมันจะมีความแบบน่าสนใจยังไง
มันจะฉ่ำขนาดไหน
อย่างที่บอกสอง อี พี แรกแค่แบบเศษพริกบนน้ำจิ้มที่เหลือคือแบบ
ยังไง
ไม่มี
ที่เหลือพริกหมดแล้ว ไม่ใช่ ที่เหลือคือแซ่บแน่นอน
อันนอกจากความแซ่บแล้วมันเส้นเรื่องมันจะมีอะไรเข้ามาอีกอ่ะสำหรับเรื่องนี้
จริงจังขึ้นมาทันทีเลยอะ
ตอบจริงจังไม่เป็นด้วย
ครับด้านที่โฟก
หน้าที่ฟุกเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้จูเนียร์บอกว่า
อีกเหรอ
โป๊กเมื่อกี้จูเนียร์จูเนียร์บอกว่าเผ็ดแล้วฝั่งเรามันมีหวานบ้างไหมครับคุณ
โอ้ช่วงนี้ผมกำลังตื้อยากอยู่อะครับเออใจแข็ง
เล่นตัว
เล่นตัวช่วงนี้ขมขมๆอยู่
ผมไม่ขายหรือเปล่า
ผมเป็นยานะ
ไม่แต่เล่นตัวจะเปิดประตูเขาเข้าไปในห้องเลยนะ
ไม่รู้ไงเขาเด็กมาก่อน
เล่นตัวนะแต่แบบไม่อยากคุยแต่เดินไปรอที่สะพาน
อ่า
นี่เล่นตัวคุณตามมาเหอะคุณตามมาเหอะ
อย่างฟลุ๊คมีคนคอมเมนต์ว่าเรางงกับตัวละครไหมเพราะหนูเราเป็นไบโพล่าผมเล่นเองพูดเองในเรื่อง ตั้งแต่ขึ้นเครื่องลงเครื่องแล้วรู้สึกยังไงบ้างคนนี้
คุยกับแม่ซื้อ
มีหมาอยู่มีหมาให้คุยด้วยอยู่
เราไม่มีหมาเราก็คุยคนเดียวนะลูก
มันยังไง
เออมันยังไงมันมันยากไหมการสวิตช์อารมณ์อยู่คนเดียวอ่ะ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง หลังๆเริ่มละเริ่มละหลังๆชีวิตประจำวันก็เริ่มละเริ่มคุยคนเดียวแล้ว
ไม่อยากคุยกับเขา
อะไรนะ
ไม่อยากคุยกับเขา
คุยคุยได้เขาชอบโทรมากวนๆอะไรของเขา
กวนอะไรกวนอะไร
ก็อย่างล่าสุดที่บอกไปงานรับรางวัล ไปงานรับรางวัลไปงานรับรางวัลไม่ใช่ด้วยเออไม่ใช่ด้วย
เลย
ที่อะไรนะที่ไหนนะ
บอกว่าบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะน่าจะต้องไปรับรางวัล
เออแล้วบอกว่าอ้าวคุณก็ไปด้วยนี่ว่ารางวัลอะไรวะ
อ่ายังไงครับ
อ่าล่าสุดแบบก็มีเริ่มมี inter fan อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นไงบ้างจะไปฝึกภาษาอะไรยังไง
บอกผู้จัดการว่าเขาบอกว่าหาคนสอนภาษาจีนหน่อย
ใช่ก็ก็ให้ให้ผู้จัดการหาหาแฟนคนจีนมาสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผู้จัดการมีแฟนเยอะเหรอ
ใช่ครับไม่ก็คืออยากอยากเรียนภาษาจีนด้วย บอกผู้จัดการว่า
แล้วผู้จัดการเขาหาไหมเพราะเขาค่อนข้างได้หลากหลายภาษา
บอกให้เขาหาให้หาครูแต่เขาไปหาอะไรก็ไม่รู้
อะไร
ผมไม่รู้
อะไรอะไร
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เราต้องไปตามผู้จัดการถึงบาร์โฮสไหมครับคุณจูเนียร์
ปีแล้วปีแล้วคุณพูดเองแล้วตามมาที่โค้ช
อ๋อพี่แล้วเลยใช่อย่างนี้เลย
ลาเป็นเกิล
ครับผม อะไรนะ ถามเรื่องซีรีส์ดีกว่า ไม่อยากพลาดพิงเขาเยอะ
โอ้โหนี่ก็เยอะพอแล้วนะ
ฝากสี่ อี พี ที่เหลือคือน้ำจิ้ม
มาแล้ว
อี พี
ฝากฝากไปฝาก อี พี ที่เหลือหน่อยลูกฝาก
ไปที่เหลือ
อ่ะหก อี พี ที่เหลือมันจะยังไง
ครับผมก็ฝากซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วยครับ เหลืออีกหก อี พี แล้วก็ มันจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอนครับผมถ้าอยากเห็นพวกเรา ว่าทำอะไรกันต่อ
พี่เป็ดกลับมาเหรอให้พี่มา
เออให้ให้พิมพ์กลับมาว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่จริงๆผมผมตามดูทุกเอ่อทุกคอมเมนต์ทุกทุกทุกทวีตทุก X เลยนะครับของทุกคนเลยนะก็อยากให้พิมพ์มาเยอะสนุกดีชอบชอบอ่านครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับเด็กๆ insert นิดนึงลูก
มาแล้วพี่ก้อม